สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเนาะ สบายดียามเมืองแรงพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมากันนี่เลย อยู่ในป่าในโคกเนาะอยู่ในสวนพี่น้องเอ้ยสวนยางเขาอะไรเนาะ วันนี้ก็ออกมาตัดหญ้าเสียหญ้าเขาไปคนเสียส่วนมารอนผลเป็น คนตัดหญ้าเนาะเขาหนึ่งสีเสียน้ำแล้วก็ เด็ดยอดน้ำมันอะไรพี่น้อง เด็ดยอดที่มันแตกออกมานะ มันแตกออกมาเป็นงาเป็นนั่นเลย ตัดออก หลีออกไหม เบิ่งหมักถั่วดินงามขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ เขียวเขียว เอาไปได้ใส่ผุ่นใส่ปุ๋ยได้นี่แต่ว่าเขียวคักเลย นะจากเดือนอะไรเลยสิได้กวด ก็บ่หูคือกัน นี่ แต่ว่าเป็นในนะนี่นี่ ฮะปาทุ จะว่าแก่เลยเนาะ ดกขนาดเลยเนาะ ถมไว้ก่อน นี่แหละ จักสิได้กินบ่ได้กินเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ ย่านตั้งแต่ คนที่บ่ปลูกนะเขามาหลักขวดก่อน เพราะว่ามันที่เขาปลูกไว้นะเขามาขวด เขาหลักขวดไปกินเบิดเลย ผู้เจ้าเนาะบ่ได้กินซะ อันนี้คือกันเลยนี่ จะว่าเขาจะมาหลัก ขวดนี่นี่ เต็มเลย กำลังเป็นหัว คันเขามากวาดของถั่วดินนี่ มันคือสิกวาดง่ายเพราะว่า เป็นดินทรายเด้พี่น้อง มันก็สิดึงขึ้นเลยเลยนี่ ความงาม จะได้อยู่ประมาณหาอัพหนึ่งเขาว่า หมากมันนะ เอาหญ้าไปของกู จะสิได้แนวมาเลยบ่ถ้าได้ก็สิ เอามาปลูกเพิ่มแถวนี้ปีหน้า ปลูกหลายกว่าเก่า เพราะว่าปลูกมันบ่ได้คั่วเด้มันปลูกง่าย แค่เอามาเสียบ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 ไว้ซื่อ ปลูกง่ายปลูกสบาย ง่ายกว่าปลูกอันอื่น หกขนาดแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อย มารอบนี้เมื่อยขนาดเลย เพราะว่าหญ้ามันหก สภาวะฝนบ่ตกเพราะว่าหญ้าหลาย แห้งแล้ง แต่ว่าหญ้านั้นบ่ได้แรงน้ำจักดี แห้งเกิด จนจะบ่เห็น ต้นยางเลย อยากฉีดยาฆ่าหญ้ากะยะ ฉีดยาพี่น้องสารเคมี อยากตายก่อนหญ้า เพิ่งมันยังสัตว์อันนี้เบี้ยน เบี้ยน้อยๆที่เราเอามาปลูกวางอัน วางใดนี่ได้บ่สองเดือน ติดขี้ดินตอนเอามาปลูกมันสัตว์ขึ้น เพราะว่าน้ำมันก็แห้ง มันบวมน้ำพี่น้องแท้นี่ บวมน้ำแล้วก็น้ำท่วม นี่แหละพี่น้อง ตัวที่ตัดแล้วมันก็สิดูดีในจังหน่อยเนาะ มันก็สิเป็น โล่งตาเนี่ย เดินก็สิสบายในจังหน่อย เบิ่งตัวยังบ่ได้ตัด ยอม เป็นอีหยัง นอกและ นี่เนาะ งามันกิ่งมัน ต้องหักออกพี่น้องเลย
บนออกแล้วน้ำมันที่
ถ้าบ่หักออกมันก็บ่ใหญ่ ให้มาตัดอัน ยางยามได้ตัดต้นยางยามนั้น มันเป็นอะไร มันมันเหี่ยได้ฮะ ใส่ลายโพด
มันเรื่องน้ำมันคือเหี้ย
มันใส่ลายแล้วมันอันนั้น มันเทือดออกฟ้าบนแหนน
พี่น้องได้ใช่ไหม
จากแล้ว
สบายดีพี่น้อง สบายดีสวัสดี ตัดหญ้าออกจากยางก่อน
เดี๋ยวเขาไปใกล้แล้วได้ ทั้งแหงหก
ออกมาจะเฮิงแหละ จะเบิ่งเด้อน้ำมันมาติดหญ้า
ความแห้งแล้งพี่น้องเอ้ย นี่แหละสวนยางเฮา ความฝันเนาะ อีกจักหกปี กูแหละจังสีเห็นผล อันนี้เขาก็ได้ หาเดือนหาเดือน หาเดือนปลายนะคะว่า ยาง คนกระบดก่อน เบิ่งน้ำมันนี่นะพวกมันหกน้ำหญ้าหยบพี่น้องเอ้ย ป้าเราเอิ้นเอิ้นน้ำหญ้าหยบ แพร่พันธุ์ก็อยู่นี่ เขาไปใกล้ต้นยางก่อนเลยเด้อ วะ บ่แล้วดอกพี่น้องคนนี้นะ ต้องมาตัดอีกเพราะว่ามันออกมาไปเลยก็สามโมงเลย ออกมาก็ค่ำเลย ต้องมาตัด จักมือหนึ่งพอแล้วมันจังสิแล้ว ผมบ่ค่อยว่างนะค่อยออกมาเลยตัด ก็เลยหกแบบนี้ ค่ำแล้ว ใกล้ค่ำลงแรงแล้ว อยากได้ซ้ำในเบิร์ดได้เนาะพี่น้อง ต้นมันใหญ่ ท่วมหัวเยินมือ ถ้าเราเออสิว่าท่วมหัวเยินมือ สูงแหละ จะได้ซ้ำในเบิร์ดโอ้ยคือสิค่ะ ต้นใหญ่ ต้นสมบูรณ์ ต้นที่มันสมบูรณ์ พอต้นต้นที่มันน้อยก็น้อยน้อย ติดขี้ดินอยู่ นะ ความแห้งแล้งเจ้าเราที่พุ่นไงกุ้ม ดีแต่วันบ่ฮ้อนนั่นนี่พี่น้อง อากาศสิเย็นเลย สิเมื่ออะไรพี่น้องเอ้ย ค่ำมืดแล้วเนาะลูกสาวกับลูกชายถ่ายอยู่เพื่อน ไม่อยากลองมีดใหม่อีก <laughs> เฮ้ยค่ะ ด้ามก็โอ้สุดยอด
เดี๋ยวลองผ้า
ผ้าบ่บ่แม่นมีดบ่
ของฝากจากดวงตา
สุดยอด
เป็นสลักสื่อให้อีกได้
ว่า
บ่าวลาวพาเพลินนี่เด้
แม่นใช่บ่ โอ้ย
มีพักผ้าได้พี่น้องเลยนี่เด้
ก็ละว่าเพิ่นลงยันให้ซะดอก
รอสลักสื่อ
<laughs> สลักชื่อโอ้ นึกว่าเพิ่นใส่ยันในอันปักผ้า
ผ้าอย่างดีเล็กอย่างดีเพิ่นว่า เป็นเล็กแหนบเด้เฮาเลยเอามาลองเบิ่ง
ก็แม่นเลยอย่างดีอะไรแหละ สำได้สำหนึ่งแล้วมันสิเป็น
เล็กแหนบรถ
เบิ่งมันหนา
เล็กแหนบรถสิบล้อรถพ่วงคุณ
อืม
สร้าง ฝีมือ
ตีมือ เบิ่งมันก็ดีแหละเบิ่งเบิ่งเบิ่งไกลๆดูมันมันความหนามันความมัน นี่คือหนาหนาเนาะปักหนาหนาหนึ่ง พันกระดูกเนี่ยโอ้ยสบายเลย <laughs> บ่มีบุบบ่มีเบี้ยว
จะไปลองฟันกระดูกลองเบิ่งดูเป็นจังได
นี่มาอยากพันลองพันกระดูกอีกเลย โอเคพี่น้อง
โอ้คำมืดเลย ที่ละเมื่อเลยพี่น้องเอ้ย
สิได้เมื่อเลยพี่มายืนพี่ โอ้ทางนี้นะอยากเห็นได้ก็อยากเซลฟี่ มันงาม งามในทางนี้นะเนาะ มาเบิ่งก็บ่เมื่อยเนาะทางนี้นะเนาะ พอไปเลาะทางหมองน้ำท่วมแล้วเมื่อย เห็นแล้วเมื่อย
ถ้าเป็นอะไรดอกยางถ้าเบิ่งยามแล้งมันสิเป็นยังไง
อย่ามันตายหลายอยู่เนาะ
มันสิ มันสิเหี่ยวมันสิตายจะบ่เร็วจังได
ตกอันเดือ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 นสี่แล้วเนาะเดือนสี่แล้วที่มันแห้งแล้งที่สุด
เขาสิได้หายางมาแซมหลายต้นอยู่เนาะ
แม่น
สิหาเรื่องเอาแต่ต้นใหญ่ๆงามๆรถบ้านนี่นะ
เอา อ่า
ต้นขี้ละลายตะปอกแตกๆนี่บ่เอานะ
บ่เอา
ไปจองไว้รถยางนี่ สั่งเขาไว้รถ สั่งเบี้ยใหญ่งามๆไปเลย อยากให้มันทันกันนะนะพี่น้อง แบบว่ามาปลูกอะไรแบบว่า
เบี้ยน้อยเนี่ยบ่เอาเลยเอาแต่เบี้ยใหญ่ๆ
มาปลูกอะไรแบบบ่ตายเลยนะ
ให้มันสัดจวดแล้วเนาะ อันนี้เฮามีเบี้ยน้อยเบี้ยเบี้ยน้อยเบี้ยใหญ่เนาะมันบ่เสมอเนาะ
ไปว่าอะไรห่างที่ได้เมื่ออะไรพี่น้องเอ้ย
คืออะไรเนาะ
ขอบคุญขอบคุณกับมกขอบใจครับเบิกมาชมเนาะ คือนักหนักเลย
หนัก
ที่แรกคิดว่าน้อยๆ
คอยจับอูกหนักพอเนาะ
ที่แรกคิดว่าออกไปถ่ายคลิปถ่ายยังอะไรสิพายไปน้ำอันนี้บัดบักนักนักนัก
บ่ไหว
สิพายไปได้อยู่บ่เนี่ยคือหนักกระดอกกระเดีย
มันหนักจะสิหนักอะไรก็พอแห้งแล้ว
อยู่ที่แม่งเบิดสุขุสุคนพี่น้องเลยขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณถูกกำลังแรงเชียร์แรงใจทุกๆกำลังใจพี่น้องเลยเนาะโอเคพี่น้องไปแล้วสบายดีสบายดี